น้องส้มตำหมดแล้วเหรอ
ยังค่ะ
เหรอยังมีเหรอ เดี๋ยว
ย้ายขึ้นมาข้างบน
มันจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกค่ะ
อีหยา โอเค นั่งนี่ได้ไหม ได้เดี๋ยวออก เอา โคราช โคราช เดี๋ยวเราก็มานั่งกินส้มตำกันก่อนครับ วันนี้ ตลาดน้ำตลิ่งชันวันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยครับ น้ำขึ้นเยอะเลย มันได้บรรยากาศกว่า ตอนที่ผมมาทำคลิป ในช่วงแรกนะครับมันได้บรรยากาศกว่าเพราะว่าน้ำมัน ขึ้นสูงขึ้นเยอะด้วยหรือว่ามัน นะครับมาก็ได้นี่ครับ ได้โรตีสายไหม อยุธยามีอยู่ทุกที่ครับ โรตีสายไหมอยุธยา แต่คิดว่าเก็บกันละ <laughs> เหรอ คนมันน้อยแล้วนะ มันฝนตกแล้วมัน คนก็กลับบ้านกันหมด
ตามแม่บอก อาจารย์ปูปลา
ใช้มือเลยครับวันนี้ เอาน้ำเปล่า
เขาก่อนเลยเราคงละครไม่ได้เล่นมันละครเล็ก มันเล่นคนตก
ทำไมฮะ ไม่เล่นวันนี้
ครับก็สำหรับช่วงนี้นะครับ
ไม่ได้เล่นเลย
15 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ 3 โมงนะครับ
เด็ก เด็กมัน บ้านเด็ก ไม่เห็นแต่งตัว
ก็ ขออนุญาตนะครับในช่วงนี้ใช้เวลา
มาซ้อมกันอยู่ใช่ไหม
ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ
มาแต่งตัวละ มา
ไม่เห็นแต่งตัวเลยมาแล้วเหรอฮะ
ชาวตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ไม่เห็นนะฝนตกเขาคงไม่เล่นหรอก
ฝนตก
เพราะ
ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับในส่วนของบรรดาพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ
แต่เขายังมาทุกอาทิตย์ใช่ไหม
มาเขา
ในส่วน
ทุก
เล่น
ของ
เสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหม
วันนี้นะครับคงเป็นวันแรกนะครับในส่วนของ
คราวที่แล้วนี่ก็มาทำคลิป
การสวดพระอภิธรรมศพนะครับของ
ให้เขาอยู่คราวที่แล้ว
ร้อยตำรวจเอกสมชาย 18 นาฬิกานะครับ
หิ้วไปหิ้วมาอย่างปลายจะตายแล้วเนี่ย
แล้วก็ การสวดอภิธรรมศพนะครับจะมีจำนวน7วันนะครับ7วันตั้งแต่วันที่ 17 นะครับไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของวันที่ 24 จะเป็นการพระราชทานเพลิงศพนะครับที่ วัดวันนะครับปากน้อยนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ
เห็นไหมแต่
ที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับดูด้านบนนะครับจะเห็นหน้าร้านนะครับผมที่สีที่เส้นแล้วนะครับก็คงเป็นกำลังตำแหน่งนะครับทำเงินนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับโต๊ะที่ข้างบนนะครับหรือที่เป็นที่ก็ได้นะครับเป็นที่ของที่เราพรีเซนต์นะครับก็ถือว่าเป็นการนะครับเราก็อย่าลืมค่าแอลกอฮอล์นะครับ E200 ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกนะครับดีนะครับก็23เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันปิยะนะครับตลาดน้ำเปิดนะครับเปิดตามปกตินะครับก็เดี๋ยวผมอยู่อาจจะมีคนอื่นมาดูแลจัดการแทน
อันนี้มีของ วัดพระบาทน้ำพุมาเล่นดนตรี
วันนี้เหรอ
อาทิตย์ที่แล้วมา2-3 อาทิตย์แล้ว
เหรอ
ร้องเพลงตรง
เป็น
ลงคงสารแดง
เป็น ดนตรีไทยหรือว่าไง
มันเป็นดนตรีเนี่ย ที่เสียงร้อง
สากลธรรมดาเนี่ย สากลลูกทุ่งลูกทุ่งสากล
แล้วแต่ใครจะร้องเพลงแนวไหน
อืม คือว่ามาเล่นดนตรีไทย
หาเงินช่วยของพระบาทน้ำพุเนี่ย เปลี่ยนเช้าไปตลาดไง ไปผิดเลยเสร็จแล้ว
เอ้ยพี่ตรงพูดถึงพี่ตรงตี 5ร้านมันเปิดพี่ตรงโทรไปสั่งเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวผม
เปิดตี 5:30
เปิดตี 5เชื่อผม
ก็โทรไปวันนั้น เขาบอกเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่
เปิดตี 5 ร้านประจำผม
วันที่เธอโทรไปหาพี่น่ะเขาบอกตี 5:30
เอาไงดีเอาจดหรือจะโทร แล้วแต่พี่จง
โทรเองที่โทรเย็นนี้
ครับแล้วก็ท่านที่จะค้าขาย
โทรเย็นนี้ได้
ตัวเย็นนี้มันจะบิด
ลอยกระทงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านที่เป็นผู้ค้านอกนะครับที่ไม่เป็นสมาชิกนะครับ
แล้วแต่พี่จงเอาที่พี่จงสะดวก
ถ้าประสงค์นะครับหรือจะค้าขายนะครับ
ถ้าเดี๋ยวผมตังเรื่องตังผมเอาไปก่อน
ให้แจ้งได้นะครับที่ผมก็ได้นะครับประชาสัมพันธ์นะครับหรือจะเป็นพี่ชื่อออสก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพี่คุณเฮงก็ได้นะครับ3
ไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอก พี่จงโทรไปหรือจะเอาบิลมาให้ผมก็อีกเรื่องหนึ่ง
คนเลยนะครับ
นั่นที่ซื้อยกลังนะ
ก็ท่านใดอยากค้าขายที่ของลอยกระทงนะครับแจ้งได้นะครับ
เอาไปพี่จงโทรไปเย็นนี้นะ
แล้วก็ข้างนอกครับก็มีร้านอาหารอยู่นะครับท่านที่ประสงค์ค้าขายนะครับรถ300นะครับข้างนอกนะครับ
ผมแล้ว
แสดงว่าตลาดเนี่ยเขาก็ปิดแล้ว เรือโอเลี้ยงกลับ
หืม
เรือโอเลี้ยง ชาอะไร
เรือโอเลี้ยง
ก็ขายโอเลี้ยงขายชา
นี่เหรอ
บ้านเขาอยู่ตรงเนี้ย
เขามาจอดอยู่ตรงไหน
แล้วแต่คนเรียก
แล้วแต่คนเรียก
ขายอยู่วัดตลิ่งชัน
อืม
ขาย
นู่น
ตลาดนู้น
นะใกล้ๆนะ
อืม
ใกล้ๆตลาดนี้ก็บรรยากาศก็ดีอยู่นะ ตลาดวัดอะ
อืม ในวัด
แต่ว่า
มันจอดเรือไม่ได้ไงมันสูง
มัน
มันสูง ยิ่งถ้าน้ำลงนะเกินไปโอ้โห
ขึ้น
หินก็เยอะแล้วคนถ้าจอดขายนี่คน
ขึ้น
คงลำบากต้องที่โป๊ะเท่านั้นเลย
เอาที่ง่ายๆดีกว่านะ
อันนี้แต่ก่อนเนี้ยข้างนอกก็เรือเยอะนะ แต่ว่าเรือหางยาวมันวิ่งกันเยอะไงไม่ไหว
เหรอ อืม
แม่ค้านอกกระเด็นกระดอน เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน แพตรงนี้มันเข้ามาเขาก็ไม่มีที่จอด
อืม
อยู่ข้างนอกก็ไม่ไหวเรือ ก่อนโควิดนะเรือมีทีนึงเป็นสิบสิบลำที่มาจอดแทบจะเต็มคลอง
มันไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ไม่ก่อนโควิดนะนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ
อ๋อตอนก่อนโควิดเหรอ
70% ใช่
ไม่ช่วงโควิดมันไม่มีนักท่องเที่ยว
อืม เห็นวันนี้เห็นมีมาสองคนเองลงเรือไปทัวร์
นักท่องเที่ยวต่างชาติมันก็พักผ่อนอยู่ในไทยนี่แหละที่มันมาเที่ยวอยู่เนี่ย มันพักอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว มัน
ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้ อีกอย่างเผลอๆมันทำงานอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำ
ที่นอก
อาจจะมีร้านอาหารมีบริษัทของเขาอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำ
สอนภาษาอังกฤษ
ฮะ
นะสอนภาษาอังกฤษ ค่ะ หัวปลากายของพี่ห่อ20 บาทเลยค่ะ นี่ค่ะหัวละพาระยองฝรั่ง ตอนเดียวเอาเหรอคะ อร่อยนะทานบ้านได้นะ เอาไปเลยนะหัวละพานะคะ เอาเลย ขอบคุณค่ะ คน25